สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นั่นเองครับร้านเติมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ในกิจ Ballon d'Or ในปี 2026 นะก็จะมี Ballon d'Or น่าจะประมาณนี้นอกนั้นก็เป็นตัว OVR น้อยๆผมขอไม่คัดเข้ามาแล้วกันครับตัวแรกก็จะเป็นเลาตาโรมาติเนสนะครับตัวนี้เป็นตัว bug เลยนะจริงๆอ่ะตัวนี้มันวิ่งไว boost ดีด้วยเป็น poacher นะครับเป็นกองหน้าตัวหาช่องนะครับก็ใครที่แบบงบน้อยอ่ะแล้วอยากเล่นกองหน้าแบบโกงๆหน่อยผมว่ามาติเนสค่อนข้างที่จะผ่านเลยตัวนี้ผมให้เป็น A บวกนะครับแล้วก็จะเป็นโซนโซนแบบตัวแบบไม่ไหวแล้วตัวกากเนี่ยนิโกวิลเลียมอย่างเช่นเนี่ยตัวนี้มันได้แค่ไวแค่คล่องเฉยๆเนี่ยผมตัดไปเลยเลวานช้าเคียวช้านะครับแล้วก็โอลิเซ่เนี่ยก็จะเหมือนนิโกวิลเลียมไวคล่องเฉยๆแต่การยิงการส่งบอลคือไม่ผ่านแล้วตัวนี้สำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าฟิลิปนะครับแล้วก็จะเป็นเจ้าเนเวสเจ้าเนเวสเนี่ยพลังน่ะดีมากๆนะครับก็คือพอๆกับตัว109เลยตัวนี้ค่อนข้างจะดีเลย CDM คู่นะครับแล้วก็จะเป็นตัวเพชรในตมอย่างดีแคนไลท์ไม่ใช่เพชรในตมแหละแต่เป็นตัวหนึ่งที่ OVR น้อยแต่ stat ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็เป็น boost อะ deep lying playmaker ด้วยครับเป็นแบบยืนปักหลักได้แบบสบายๆนะครับเป็น boost ใหม่ค่อนข้างจะดีเลยเบนเซม่าเนี่ยผมตัดไปเลยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวแบบอย่างดุมฟี่นะดุมฟี่เนี่ยมันตัวใหญ่วิ่งไวข้อเสียเลยคือมันจะลงช้าหน่อยนะครับแต่สามารถเอามาเล่นได้อยู่ตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น A บวกนะสำหรับดุมฟี่นะครับแล้วก็เจ้าคาเซโร่นี่ A บวกนะครับแล้วก็จะเป็นตัวใหม่อย่างดอนนะครับจริงๆอ่ะมันจะมีดอนร่างใหญ่สุดแล้วตัวนี้พอๆกับตัว UCL เลยนะครับตัวนี้ผมให้เป็น S เลยแต่การ์ดมันอาจจะดูแบบไม่ค่อยสวยแต่จริงๆอ่ะมันเหนียวครับตัวนี้ค่อนข้างจะเหนียวเลยแม็กอลิเตอร์ตัวนี้ A แล้วก็เป็นโคพาเมอร์ตัวนี้ผมตัดไปเลยตัวนี้ A นะครับเฉพาะคนที่แบบ full เชลซีแล้วเล่น RF เท่านั้นจริงๆพาเมอร์มันต้องเป็นตำแหน่ง CAM นะครับตัวนี้มันได้แค่ไวคล่องเฉยๆนะครับใน stat นะครับแต่เล่นจริงๆก็ไม่ได้ไวไม่ได้คล่องอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็จะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแบ็กซ้ายของ ปารีสเซนต์แชร์กแมงตัวนี้ค่าพลังโคตรดีวิ่ง120เกมรับ120ตัวนี้ผมให้ S เลยแต่ข้อเสียเลยผมว่าการ์ดไม่ค่อยสวยเฉยๆเนี่ยการ์ดมันดูแบบไม่ค่อยสวยจริงๆแบบ stat โคตรสวยเลย work rate สูงๆดูเอเนี่ยตัดไปเลยครับดูเอนะครับแล้วก็เป็นคาวาราสกิเลียตัวนี้เชียร์เป็นสำรองหรือว่าเล่นหน้าคู่ดีกว่าหรือว่า LW ก็ได้ตัวนี้ A บวกนะครับเพราะว่า skill move 5ดาวด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมตัวเนี้ยพอ stat เนี่ยอาจจะน้อยกว่าตัว 111 จริงๆตัวนี้คือโคตรดีนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับใครที่แบบไม่ไหว 111 113เนี่ยผมว่ามาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ค่อนข้างเยอะเฟี้ยวเลยตัวนี้ S เลยนะครับแล้วก็จะเป็นฟานไดตัวเนี้ย stat อะน้อยกว่าตัวกัปตันที่เสียตังค์เติมตัวละ 2,000 กว่าบาทเนี่ยค่อนข้างนิดเดียวเองตัวนี้พอๆกันเลยนะครับตัวนี้ก็มีตัวแต่ข้อเสียเลยคือพลังแฝงมันโดน nerf แต่ผมว่าเล่นได้ปกติเลยสำหรับไดตัวนี้นะครับตัวนี้ S เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นลาฟินยาตัวนี้ค่อนข้างที่จะ meta อยู่แล้ววิงยืน LW ก็ได้ RW ก็ได้นะครับ RM ก็ได้ครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะโกงอยู่ในเกณฑ์โกงเลยแหละสำหรับ meta นี้นะครับตัวนี้ผมให้ S บวกเลยนะครับตัวนี้คือโกงจัดๆเลยฮาแลนด์เนี่ยผมว่ามันตัดไปเลยครับฮาแลนด์ยังไม่ฉายสำหรับ meta นี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นบังโมนะครับบังโมเนี่ยตำแหน่งรองเนี่ยจะเล่น RM ได้นะครับไม่เหมือนลาฟินยาลาฟินยาเนี่ยถ้าเอาไปเล่น RM เนี่ย OVR ลดนะครับลาฟินยาตำแหน่งรองอ่ะเป็น LW นะครับบังโมตัวนี้โกงมากๆครับแค่ตัว ultimate ก็ยังโกงแล้วตัวนี้ก็แน่นอนครับ S บวกนะครับแล้วก็จะเป็นตัว box to box อย่างวิตินยาเหมาะกับคนที่เล่นกลาง 3 ตัวกลาง 2 ตัวก็ได้ครับตัวนี้พลังแฝงครบแล้วก็มีความคล่องตัวสูงตัวนี้ S เลยนะครับสำหรับวิตินยานะครับ แล้วก็จะเป็นตัวโกงปีกซ้ายอย่างวินิซิอุสนะครับตัวนี้วิ่งเป็นม้าครับคือโคตรโกงเลยครับใครแค่มันผมว่ามันการ์ดมันดูไม่ค่อยสวยสำหรับ Ballon d'Or อ่ะแต่ถ้าเล่นจริงๆอ่ะตัวนี้โคตรโกง skill move 5ดาววิ่งไวนะครับเล่นได้หมดเลยฝั่งซ้ายตัวนี้ S บวกนะสำหรับวินิซิอุสนะครับพวกตัวอะไรพวกนี้มันต้องรอราคาตกก่อนนะแต่ผมก็ให้ไปเลยก็สามารถจัดได้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เนี่ยมันเป็น boost advance นะคือมันจะสับขา มันจะหนักตูดหน่อย ก็คือใครที่อยากให้เอ็มบัปเป้วิ่งไวๆใน speed ต้นเนี่ยแนะนำให้เล่น skill move 5ดาวเท่านั้นนะครับตัวนี้เล่นหน้าคู่หน้าเดี่ยวได้หมดตัวนี้สำหรับเอ็มบัปเป้นะครับแต่ถ้าใครแบบสายสับขาผมว่าไม่เหมาะผมให้ S แต่ถ้าใครสายอีลาติโก้ผมให้ S บวกเลยตัวนี้นะครับ S บวกเลยนะคือเฟี้ยวเลยมากๆครับสำหรับสายอีลาติโก้5ดาวนะครับแล้วก็จะเป็นยาเมาครับยาเมาเนี่ยผมว่าเล่นจริงๆอ่ะมันยังรองลาฟินจ้ากับซาร่าอยู่แต่พวกนี้มัน speed ต้นค่อนข้างที่จัดจ้านกว่านะครับโดยรวมยาเมาเนี่ยราคาแพงด้วยแล้วก็หลงด้วยนะครับตัวนี้ผมให้เป็น S นะราคาแบบโคตรไปไกลราคาหลงนะไม่ใช่ตัวมันไม่เก่งนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นมุลเลอร์ตัวนี้ตัดไปเลยนะครับไม่รู้มันมาจากไหนนะผมก็หาไม่เจอนะมุลเลอร์ตัวนี้ต้องเป็นมุลเลอร์ล่างนูนล่างหลีนะครับแล้วก็จะเป็นตัวอย่างเยโร่ตัวนี้เล่นได้อยู่ตัวนี้ A บวกนะครับแล้วก็จะเป็นปีโลปีโลตัวนี้ผมให้เป็นS นะครับเป็นพลังเป็น boost ในเรื่องของ Deep Lying Playmaker นะครับก็คือเหมาะกับยืน CM ก็ได้ CDM คู่ก็ได้นะครับตัวนี้แนะนำให้อัพเป็นทางกล้ามนะครับแล้วก็คูมันตัวนี้ A แล้วก็อุสมานเดเบเล่ครับ Ballon d'Or ปี 2026 ล่าสุดเลยตัวนี้คือโคตรเก่งตัวนี้ผิวคล่องใครๆก็อยากได้นะผมว่าเล่นได้หมดเลยถ้าเล่นหน้าเชียร์เป็นทางหน้าคู่ถ้าเล่น RW ก็เล่นได้เลยนะครับตัวนี้ก็ยังไงก็ S บวกนะสำหรับเดเบเล่นะครับเจ้าของ Ballon d'Or ล่าสุดนะครับแล้วก็จะเป็นไลกานะครับปรับ work rate มาเป็นกลางสูงแล้วก็ boost เนี่ยเป็นเรื่องของ box to box นะครับไลกาเนี่ยจะเติมอยู่นิดนึงแต่ก็เหมาะกับคนที่เล่น CDM คู่มากกว่านะครับระวังเรื่องของการเติมแต่ความไวแล้วก็ความใหญ่ยักษ์เนี่ยค่อนข้างจะดีตัวนี้ผมให้ S เลยนะครับสำหรับไลกานะครับตัวต่อไปก็จะเป็นลิเบอรี่นะครับตัวนี้ก็วิ่งเป็นม้าแล้วก็ stat อ่ะค่อนข้างที่จะโกงมากๆนะครับก็เล่นได้หมดเลย LM LW หรือว่าไปเล่น CM ก็ได้ครับก็คือเล่นได้หมดแต่เป็น CM สำหรับแผนพวก 4 2 2 2 เอ้ย4 2 2 2 แล้วก็ 4 2 3 1 นะครับเพราะว่าตำแหน่งรองอ่ะมีแค่ LM นะครับตัวนี้ก็ ผมก็ยังให้เป็น S บวกนะสำหรับริเบอรี่นะครับแต่ขออภัยผมลืมไปว่าปิโลมันความไวไม่ไหว ตัวนี้ก็ความไวมันกลางๆ ผมขอตัดปิโลลงมา A บวกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นคานาวาโร่ผมหาไม่เจอในตลาดไม่รู้มันอยู่ไหนนะ ก็ stat ของคานาวาโร่เนี่ยมันจะ speed ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่เกมรับอะค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ work rate อะเป็นต่ำสูงก็ค่อนข้างที่จะยืนตำแหน่งค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ตัวนี้ผมให้เป็น S นะครับสำหรับคานาวาโร่และสเปดแต่ผมหาไม่เจอไม่เห็นในตลาดเลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นโรเบโตคาร์ลอส work rate สูงๆการ์ดอาจจะไม่สวยแต่เล่นในเกมจริงคือโคตรเก่งเล่นได้ทุกโหมดครับเมเนวิเอแล้วก็ head to head ค่อนข้างที่จะสบายนะครับก็เป็นแบ็กซ้ายที่แบบ ผู้ท้าชิงสำหรับเตโอนะครับใครจะเป็นโนหนึ่งตัวนี้คือผมเล่นแล้วเราแบบคือค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับวิ่งไวมากนะครับเกมรับค่อนข้างจะไว้ใจได้แบบสบายๆนะครับก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องของลูกกลางอากาศนะเพราะว่ายังไม่เจอเลยนะครับตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S บวกนะสำหรับคาร์ลอสนะครับ ส่วนซูเคอร์เนี่ยผมว่ามันกลางๆไปหน่อยมันดูแบบมันดูไม่ไวเวอร์ขนาดนั้น มันจะเป็นนักเตะประเภทแบบ speed ปลายอารมณ์เหมือนเคียวคิเลสตัวล่าสุดอะครับที่เพิ่งเข้ามาคือตัวนี้ผมว่ามันเล่นยากไปหน่อย แต่ผมให้เป็น A บวกนะสำหรับซูเคอร์นะครับตัวต่อไปครับก็จะเป็นริวาโดนะครับก็ตัวนี้ผมให้ S แน่นอนนะครับเพราะว่าริวาโดเนี่ยยืน RW ก็ได้ ST คู่กันได้แต่ข้อเสียเลยผมว่า work rate มันไม่ค่อยสวยมันไม่ใช่แบบเป็นตัววิ่งทำช่องนะ work rate จะเป็นแบบกลางต่ำนะครับก็คือจะยืนอยู่กับที่มากกว่านะครับก็ถ้าเล่นหน้าก็เหมาะกับหน้าคู่ ถ้าเล่น RW มันก็ไม่ค่อยวิ่งทำทางต้องคอยกด Trigger Run นะครับผมให้เป็น S นะสำหรับริวาโดจริงๆก็ขึ้นได้นะเนี่ยจริงๆขึ้น S บวกได้นะครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นบูตาเคนโยนะตัวนี้เป็นตัวเพชรในตมเลยนะครับ OVR 108 แต่มีความคล่องตัวสูง แล้วก็วิ่งไวถนัดสองเท้า ตัวนี้เหมาะกับหน้าคู่นะครับสำหรับบูตาเคนโยวิ่งไวมากนะครับข้อเสียเลยคือตัวกระเปียกหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นซินาดินซีดานนะครับตัวนี้ก็เป็นกองกลางผมยกให้เป็นโนหนึ่งนะสำหรับ กองกลางนะตอนนี้เพราะว่า AI คือโคตรดี มีความคล่องตัวสูง ยิงดีจ่ายบอลดี แล้วก็เติมเกมอะไรเนี่ยค่อนข้างจะดีสำหรับซีดานยังไงก็ S บวกแน่นอนนะครับแล้วก็จะเป็นหลุยฟิโก้หลุยฟิโก้จริงๆอ่ะมันเป็นตัวที่เก่งเฉยๆแต่ไม่เคยโกงนะครับ ถ้าใครแบบชอบเล่นแบบเกลิตเบลอ่ะอารมณ์แบบ speed ปลายแบบ lane check roulette หรือว่าดกบอลเนี่ยผมว่า speed ของหลุยฟิโก้อ่ะค่อนข้างที่จะดีนะครับ ตัวนี้ผมก็ยังให้แค่ S นะ เพราะว่าการจบสกอร์กับการส่งบอลเนี่ยดูยังไม่ค่อยเวอร์สักเท่าไหร่ มันจะมีดีในเรื่องของความคล่องตัวแล้วก็ความไวเท่านั้นนะครับแล้วก็จะเป็นตัวแลกเปลี่ยนอย่างเน็ตเวทนะเน็ตเวทก็จะมีบักโจอีกตัวหนึ่งบักโจเนี่ยตัวเนี้ยมัน buff มาค่อนข้างเยอะๆเลยในเรื่องของพลังงานด้วยความไวด้วยนะครับส่วนเน็ตเวทเนี่ยคือครบเครื่องครับคือเป็นตัวหนึ่งที่เก่งแต่แบบไม่ได้โกงขนาดนั้น แต่สามารถเล่น LM ก็ได้ CM ก็ได้สำหรับเน็ตเวทอ่ะผมว่าแลกยังไงก็คุ้ม อาจจะดูวิ่ง speed ต้นอาจจะไม่โกงแต่ speed ปลายคือโคตรดีตัวนี้แข็งมากๆ แล้วก็อึดโคตรๆวิ่งได้ทั้งเกมตัวนี้ผมให้เป็น S บวกนะครับแล้วก็บักโจนะผมว่ายัง ยังไม่ไว้ใจนะสำหรับผมยังไม่ไว้ใจสักเท่าไหร่แต่ skill move 5ดาว แล้วก็บวกกับ speed ต้นที่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะตัวนี้ก็ผมการันตีว่าดูวิ่งไวขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ผมให้เป็น S ก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นตัวแบบอย่างกาก้านะครับตัวนี้ก็ skill move 5ดาวนะครับเล่นกองกลางสบายสบายชิวๆนะข้อเสียของกาก้าเลยคือพลังงานอาจจะดูน้อยไปหน่อยนะครับแต่ข้อดีเลยคือสอดเข้าไปยิงค่อนข้างที่จะดีนะครับตัวนี้เหมาะกับยืน CM ตรงกลางมากๆครับเพราะว่า AI เนี่ยชอบเติมเข้าไปยิง แล้วก็เรื่องของพลังความไวความพิ้วการส่งบอลแล้วก็การจบสกอร์เนี่ยผมว่ายืนหน้าคู่ได้แบบสบาย หรือว่า CAM แล้วก็มีหน้าตัวหนึ่งก็ได้ ตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S นะสำหรับกาก้า112นะครับ แล้วก็จะเป็นบัคเคนบาว113นะตัวเนี้ยเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยผมว่ามันเป็นรองแค่น้ำมันนะครับในเรื่องของการจบสกอร์การหม่งนะครับนอกนั้นคือดีหมดการเคลียร์ลูกกลางอากาศความไวในการวิ่งไล่แล้วก็ AI การแหย่บอลคือ perfect นะสำหรับตัวนี้ราคาประมาณ 4,000 3,000เนี่ยผมว่าสามารถจัดได้เลย ก็หากองหลังที่หม่งทำประตูเก่งๆ คู่มันสักคนหนึ่งเช่นฟานไดวีดิตอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาคู่มันได้เลย ตัวนี้ผมให้เป็น S บวกสำหรับบัคเคนบาวเออร์นะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นยาชีนะยาชีจริงๆอ่ะมันก็ดูแบบเหนียวนิดนึงแต่ข้อเสียเลยคือการยิงไกลมันจะโดนยิงไกลบ่อยนะครับใครที่เป็นสายเมเนวิทเอผมว่าจัดได้เลยเพราะว่าราคาถูกมากได้ OVR เยอะมากๆครับส่วนสาย Head to Head ผมว่าเป็นทางเลือกลองๆดีกว่านะครับตัวนี้ผมก็ยังให้เป็นแค่ S นะครับแล้วก็ตัววิ่งเป็นม้าอย่างจอร์ดเบสนะครับเล่น LW ก็ได้ RW ก็ได้ตัวนี้คือวิ่งโคตรโกงนะครับก็วิ่งพังหมดนะครับตัวนี้ผมให้ S บวกไม่ต้องบรรยายอะไร เพราะว่าตัวเนี้ยข้อเสียเลยเท่าที่พบเจอก็คือความบางนะครับจังหวะโดนเบียดจะเป็นข้อเสียของเบสครับเพราะว่ารูปร่างมันค่อนข้างเย็นเล็กนะครับแต่ข้อดีเลยคือกด skill สับขาแล้วก็วิ่งเป็นม้าแล้วก็โกงโคตรๆตัวนี้ผมก็ให้เป็น S บวกนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็น บ๊อบบี้ชาวนะครับบ๊อบบี้ชาวแน่นอนนะขึ้นชื่อในเรื่องของ AI นะครับการสอดเข้าไปยิงหรือว่าการเติมนะครับผมว่าจุดเด่นของบ๊อบบี้ชาวตันนะคือการยืน CM ฝั่งขวามากกว่านะครับถามว่าตรงกลางยืนได้ไหมผมว่ายืนได้แต่ไม่เก่งเท่ายืนด้านขวานะครับด้านขวาเป็นด้านที่แบบสอดเข้าไปยิงอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นจุดเด่นของชาวตันมานานแล้วส่วนใครจะมายืนตรงกลางถามว่ายืนได้ไหมผมว่าไม่ค่อยเด่นยืนตรงกลางอ่ะอยู่เหมาะกับพวกเมเนมากกว่าครับเป็นตรงกลางนะครับส่วน head to head ผมว่ายืนด้านข้างค่อนข้างจะเก่งนะครับตัวนี้ผมให้เป็น S บวกแล้วสำหรับชาวตัน แล้วก็จะเป็นตัวท้ายครับ ST No 1นะตอนนี้สำหรับ UCBO ก็ S บวกอยู่แล้วผมก็ตัดขึ้นไปเลยครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับสำหรับ UCBO ก็ speed ต้นอาจจะดู drop ๆนิดนึงแต่ speed ปลายคือวิ่งแซงทุกตัวนะครับแล้วก็จบสกอร์ค่อนข้างจะคมอยู่แล้วตัวนี้ผมก็ไม่ยังพูดอะไรเยอะนะเพราะว่ามีคลิปที่ทำให้แบบรีวิวไว้อยู่นะครับแล้วก็ผมก็จะคัดตัวที่มัน S บวกลงมาหน่อยเพราะว่าแม่งเยอะเกินไปนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยลาฟินยาเนี่ยผมว่าโกงเนี่ยซาร่าเนี่ยโกงวินิโกงเอ็มบัปเป้เนี่ยผมว่าถ้าใครเล่น 5 ดาวไม่เก่ง ผมว่าไม่โกงต้องเป็นคนเล่นที่ 5 ดาวถือว่าโกงลิเวอรี่เนี่ยโกงแต่จะอยู่ในเกณฑ์เดียวกับจอร์จเบสคือบางนะครับสองตัวนี้จะ จะโกงแต่แค่บางเฉยๆถ้าเทียบกับวินิซิอุสแข็งกว่าวินิซิอุสกับลิเวอรี่แล้วก็เบสเนี่ยผมว่าวินิแข็งกว่านะครับแล้วก็ลูกดื้อ AI ดีกว่านะครับแล้วก็คาร์ลอสนี่คือดีมากๆเน็ตเวทนี่ดีนะครับเคนบาวนี่ดีชาวตันดี แล้วตัวที่จะตัดสักตัวหนึ่งผมขอตัดเป็นมันก็จะมีลิเวอรี่เบสผมขอตัดเป็นลาฟินยาลงมา 110ละกัน เพราะว่าพวกนี้ 111 เลย ก็จะเป็นโซนนี้โซน S เนี่ยผมว่าประมาณเนี่ยค่อนข้างจะสวยที่สุดละเนี่ย S บวกเนี่ยผมว่าจัดได้เลยนะ S บวกนี่คือตัวแบบเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับก็จะบอกแต่ละตัวเลย ยกเว้นเป้นะเป้มันต้องเล่น 5 ดาวหน่อยแต่กราฟมันไม่ค่อยสวย เดี๋ยวมีเป้ตัวใหม่เข้าครับเป้113นะครับก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โกงอยู่แล้วครับสำหรับเอ็มบัปเป้นะครับส่วนพวก A เนี่ยจะเป็นตัวแบบโซนงบน้อยและ A บวกนะครับส่วน A ธรรมดาเนี่ยผมว่าตัดไปได้เลยนะครับสำหรับนาทีนี้นะโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใหม่ครับ